มาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยจ้า
วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าจะมีรถซีดาน
ใช
เป็นรถแบ่รนด์ตลาดทั้งคู่ แล้วราคาไม่เกิน สามแสน มานำเสนอให้ลูกค้าเนาะอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังก่อนดีกว่า วันนี้เราจะมี สอง แบรนด์ให้เลือกเนาะ
ค่ะ
มี City แล้วก็ Vios เดี๋ยวเราพาไปดู Vios ด้านหลังก่อนใช่ค่ะอ่ะแพนมาเรื่อยๆก่อน
เราจะไปดู Vios ก่อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตากล้องแพนไปดูด้านหลังนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง ค่ะ มากับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อ่าฮะ
อ่า Vios ตัวนี้เลยต้องบอกเลยดูด้านหน้าค่ะ
ก็เป็นโฉมที่แบบว่าไม่เก่าไม่ใหม่มากเนาะเป็นโฉมปีสองพันสิบสอง
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
นะคะอันนี้ก็สตาร์ทเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะ ซื้อคนเดียวได้เลยอ่า
ก็ซื้อได้แล้วใช่
หรือเงินเดือน เก้าพัน บาท กู้ร่วมรายได้ได้ ถ้ารายได้ไม่พอเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะผ่อนสูงสุดอยู่ เจ็ดสิบสอง เดือน
ค่ะน้องปุ้ย
อ่า ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ
หกพันใช่ไหม
ถ้าใครที่หารถใช้ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท
ค่ะ
ถือว่าผ่อนน้อยมาก
ใช่แนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Vios รถตลาดด้วยค่ะ
นี่เลย ใช่ ค่ะ ยางล้อแม็กแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน
ค่ะ จากโรงงานเลย
ใช่ค่ะ ยางก็ยังใหม่ใช้งานได้นาน แต่ถ้าพูดถึง่ว่ายางที่มันหมดประสิทธิภาพ
ใช ค่ะน้องปุ้ย
ยางเก่าแล้วเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ฟรีสี่เส้นเลยอ่าใช่แล้ว
เปลี่ยนใหม่ให้เลยเนาะ จัดไปเลยค่ะ
ดูขอบยางพี่ฟ้า
อ่ะ ใช่
นี่รถปี สองพันสิบสอง
ถือว่ายังสมบูรณ์ขอบยางค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบยางยังใหม่มากเลย
ใช
ใช้งานได้นานเลยค่ะ
่
นี่ไม่มีรั่วซึมแน่นอน
ใช่
เนาะ สีก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
ใช่ค่ะน้องปุ้ย
ตัวนี้ให้ดูด้านหลังไฟของเขาเนาะ
ใช
เหมือนพี่นุ้ยบ่อกมามันเป็นโฉมแบบว่าเปลี่ยนมาใหม่ไฟของไฟท้ายของเขาจะเป็นขีดๆเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแผนรอบนอกอีกรอบหนึ่งมาดู
ใช่ ดูจากคอนโซลแผงประตูพี่ฟ้า
ใช่ ไม่มีร่องรอยเลยน้องปุ้ย
โอ้โห นี่ค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่ฟ้าคอนโซลหน้า
ค่ะ คอนโซลหน้านี่ก็จะเป็นแบบสีดำๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านด้านด้านซ้ายที่เราผ่านมาแล้วมันจะเป็นที่วางแก้วเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องแอร์ ระบบเครื่องเสียงค่ะ ต้องบอกเลยว่ายังสมบูรณ์เนาะ
อือหือ
สำหรับรถปี สิบสอง ค่ะ
ใช่แล้ว
อ่า ภายในเดิมๆเลยแอร์เย็นใช่
แอร์เย็นไวมาก
แอร์เย็นไวมาก
วิทยุซีดี แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ
ใช่ค่ะ
วิทยุเนี่ย วิทยุซีดี อันนี้ก็จะเป็น standard เดิมๆ
ใช่
คือระบบไฟทุกอย่าง แล้วก็ตัวนี้วิ่งใช้งานน้อยมาก
หน้าจอ
ใช่ค่ะ
ใช่ดูไมค์ค่ะแค่นี้เองู
ด ดูสังเกตจากคอนโซลกลางหัวเกียร์
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
สมบูรณ์
บ่งบอกว่ารถใช้น้อย ดูแลรักษาได้ดีมากๆ
ใช่
เนาะ
ค่ะ
ดูพวงมาลัยค่ะ นี่ถึงแม้จะใช่ค่ะ
เดิมๆเลย
เบาะเป็นเบาะผ้า
คือเบาะจะเป็นเบาะผ้า
standard เดิมๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เบาะ standard เดิมๆเลย
เบาะผ้าเดิมๆ
นี่เลย ก็จะเป็นแบบว่าเหมือน รูๆแบบเหมือน
แต่นุ่มๆเนอะน้องปุ้ยนั่งสบายอ่ะ
ใช่ค่ะ นิ่มมากเลย
ใช่ นั่งแล้วผ่อนคลายเนาะ
นี่
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อค่ะ
ค่ะ ด้านหลังของเขานั่งเป็นยังไงบ้างคะพี่ฟ้า
ด้านหลังนั่งสบายค่ะ ตัวเบาะก็กระชับเนาะพอดีกว้างด้วยค่ะแล้วก็นั่งกระชับพอดีเลย
กว้างไหมคะ หรือว่า อือหือ
ระหว่างช่วงไอตัวที่พิงเนี่ยค่ะ ก็โอบรับหลังเราได้ดีด้วยเนาะ นั่งเราไม่ปวดห่ลังค่ะ
นี
ความกว้างก็นั่งสบายๆเลยเนาะ
ได้รถปีใหม่
ใช่ ได้รถ
รถปี สองพันสิบสอง นะคะกับราคา
ถูกค่ะ
สองแสน กว่าบาทอ่ะ
ปุ้ย
แล้วก็มาอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ตลาดเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่
ถ้าใครที่หาอยู่นะคะ เป็นแบรนด์ตลาดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ตัวนี้จะเป็นสีดำมากับ Honda City นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เหมือนกันเนาะ ปี สองพันเก้า นะคะ มาในราคาเท่าไหร่คะพี่ฟ้า
มาในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาดูหน้าตาของเขาหน่อย
ใช่
โอ้โห
ออกจะดุดันนิดนึงค่ะ สีดำ
บ่งบอกได้ว่า City คือรูปลักษณ์ของเขาจะสวย
ใช่ ใช่ค่ะ น้องปุ้ย
อ่ารูปลักษณ์ของเขาจะสวย นี่ให้ดูกันชนหน้า อ่ะ
ใช่ กันชนหน้าดูไฟ
มีกระจังหน้าจะเป็นคล้ายๆ เอ่อ รมดำเนาะ ตัดเป็นนี่เลยค่ะอ่า
ใช่ค่ะสีออกเทาๆ
ออกเทาๆตัดดำ
ค่ะน้องปุ้ย
โลโก้อยู่ครบ นี่เลย ไฟของเขาก็จะยาวมาถึงนี่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดดเด่นใช่ของ Honda City เลยค่ะ
สไตล์ของเขาเลยเนาะน้องปุ้ยเนาะ
ยาง อ่ะ แม็กก็จะเป็น standard เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ
โรงงาน
ไฟเลี้ยวนี่เลยของเขาก็จะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ข้างๆ ดู อ่า ขอบยางประตู
เหมือนกันค่ะ
เนาะ
สภาพสมบูรณ์เนาะน้องปุ้ย
สภาพสมบูรณ์จอดในที่ร่มนะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีรอยรั่ว
ใช่
นี่สมบูรณ์มากๆ มือจับเป็นโครเมียมเนาะ สีอันนี้ก็จะเป็นสีดาวขัด
ตัดกับรถ
ขัดเงามาเรียบร้อยสวย่มากนี่เลย
ใช
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะน้องปุ้ย
ผ่อนไม่เกิน หกพันสองร้อย บาท เงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะ ลูกค้าพนักงานบริษัทสลิปคาร์บอนนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟังผล สามสิบ นาทีรับรถกลับบ้านได้เลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสลิปคาร์บอนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อย
ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็นี่ก่อนออกเดี๋ยวเราจะมีบิวเก็บรายละเอียดให้ดูอีกทีเนาะ
ยางอะไหล่ครบค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเดิมๆนี่
ใช่แล้ว
มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ฟ้าพาไปดูภายในเนาะว่าภายในของเขาจะสวยเหมือนภายนอกไหมอ่า ก็เหมือนที่บอก
ใช่ค่ะ
Honda City คือหนึ่งได้ความสวยงามรูปลักษณ์ภายนอกสวยงาม และข้างในก็
ค่ะ สวยเช่นกันอ่า
สวยงามอ่า ออปชั่นของเขาก็ดูแบบทันสมัยอ่ะ
ค่ะน้องปุ้ย ด้านข้างก็จะเป็นทูโทนนะคะ
ดูสิคะพี่ฟ้ามีอะไรบ้างคะ
อ่า สีออกจะออกครีมครีมเนาะ ตัดมือจับสีออกครีมครีมนิดนึงค่ะ ด้านบนเป็นสีดำนะ คอนโซลด้านหน้ามาต่อที่คอนโซลด้านหน้าเลย คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำค่ะ two-tone ตัดออกสีเนี่ยค่ะ สีครีม
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เลยเนาะ ออปชั่นด้านหน้า ยังเป็นเดิมๆอยู่ค่ะของ Honda City เนาะ อันนี้พวกเครื่องเสียง แอร์ อ่าปุ่มเกียร์ค่ะ ต้องดูเลยว่ามันยังสมบูรณ์ ถือว่าการใช้งานได้น้อยมากเนอะน้องปุ้ยเนาะอ่ายังสมบูรณ์ยังไม่มีร่องรอยถลอกเลยค่ะ
อือหือวิทยุซีดีแอร์ปรับมือคือทุกอย่างฟังก์ชันภายในรถใช้งานได้จริงเนาะแล้วก็
ใช่วิทยุซีดีใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องปุ้ย
หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาแสงสีจะเด่โดดเด่นมากอ่า
เด่นเด่นนิดนึงใช่ค่ะน้องปุ้ย
คือภายในของเขาก็สะอาดเรียบร้อยเป็นเบาะหนังสีครีมอ่า
ใช่ ใช่นี่เบาะจะเป็นเบาะหนังเลยค่ะ
นี่เลย แล้วก็จะมีพรมมียางรองแบบว่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง ใช่
คือดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายอ่ะฮะ
อย่างดี ใช่
นี่เลยแล้วก็ให้ดูนี่
เดี๋ยวเราดูด้านหลัง
ทั้งคันเลยนะคะ อันนี้คือเขาใส่แบบว่า
ใช่สีเดียวกันหมดเลย
ยางรองแบบกันเปื้อนกันฝุ่นคือใส่รอบคันเลย
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเนาะ ข้างแผงประตูของเขาก็จะเป็นสีออกกลมๆนะคะ
โอเค
ออกแบบว่าคล้ายๆสีทูโทนเนาะ
ใช่ไหมคะ
เบาะก็จะเป็นเบาะหนังครีมนี่เลยเบาะใหม่มาก
กว้างเลยเนาะน้องปุ้ยเนาะด้านหลังนั่งสบายค่ะ
นี่ กว้างมากค่ะ อือหือดูหลังคาค่ะ กิฟทุกตัวไม่เคยถอด เรียกได้ว่าทำคือดูแลรถดีจริงๆอะค่ะ
ใช่
เป็นรถบ้านที่แบบว่าดูแลรถ
ใช่
ถนอมรถเนาะวันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ